ถ้าปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ถ้าสมมติแบบจะเอาเลย
อ่า
ก็ไม่มี
ก็ก็คือจะได้
ก็ดีนะก็เหมือนกัน อธิบายเราเป็นส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ยเขาจะบอกว่าเราเอาแบบนี้แบบนี้หรือว่าเขาหยิบมาให้เรา
เอ่อ
ตั้งเขาจัดตั้งไว้แต่เหมือนกับว่ามันจะมีผู้ประกอบการที่ฉวยโอกาส
ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้ผลิตภัณฑ์มาจากบริษัทแล้วค่ะ
อ่าเขาจะมีเขาจะมีด้านหลังอยู่แหละ
ก็คือเขาจะมีด้านหลังแล้ว
อ่า
Tu tengok mum balik.
ใช่
Oh,
อ่าถูกต้อง
ha. Esok aku boleh ambil gambar juga.
แต่ถ้าเขาจะมีเขาจะต้องมีแสดงอยู่แล้วว่ามีอะไรแบบนี้คุณภาพเท่าไหร่อะไรแบบนั้น ก็เหมาะสมกับราคานั้นอย่างเงี้ย ไม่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 นะ อ่าได้ได้ได้
ก็มีสแกน
เขาก็จะมาในจุดการท่องเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวนอกข้างนอก
ก็จะจะเป็นไงบ้าง ใช่
อันนี้แบบว่าเหมือนกับเอาไปห่อของขวัญอย่างนี้เด็กๆอะ
สามารถเก็บไว้ได้ครับ
อ่ามีเหมือนกันเอามาเหมือนกัน
อันนี้ก็เก่า
อ๋อไม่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  ถ้าแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรา
ในชุมชนเรื่องยาอะไร
อ่าก็จะดูในชุมชนไม่ได้ดูในโรงพยาบาลนะเราก็ตรวจทุกปีครับ
คือหมอวิทย์ท่าน
แต่แต่
หนึ่งสอง ร้อยหนึ่ง
แต่เขาขาย
อ๋อ
อันนี้จะจะ
คือสำเร็จรูปมาแล้วเขาก็มาลด
สำเร็จ จะสำเร็จรูปมาแต่ว่าถ้าไม่สำเร็จรูปอยู่อยู่ข้างในเขาก็ทำ
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นเป็นของของที่เขา
รับมาเนาะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับโชคดีปีใหม่
น้องน้องนี่ยังแนะนำก็มาตรวจร้านอ่าที่จำหน่ายเรื่องของกระเช้าเนาะเพื่อที่จะเป็นการมอบของขวัญในปีใหม่ให้กับ คนทั่วไปนะวันนี้ก็มาตรวจ สองถึงสามร้านก็ไม่ได้ไม่พบอ่า สิ่งที่ทำให้ผิดปกติก็คือว่ามันเป็นไปตามก็คือหมายความว่า เอ่อ คุณภาพของผลิตภัณฑ์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่หนึ่งไม่หมดอายุของที่ใส่ในกระเช้าก็มีคุณภาพมีประโยชน์ไม่ใช่เป็นของขบเคี้ยวหรืออันที่สามก็คือ เอ่อตรวจแล้วเนี่ยเราพยายามตรวจก็คือพยายามไม่ให้มีการสอดแทรกเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในกระเช้าด้วยนะครับเพราะตอนนี้เป็นกฎหมายกำหนดว่าห้าม ห้ามอ่านำมาร่วมในกระเช้าในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ทุกร้านก็ให้ให้ความร่วมมือดีแล้วก็เราก็ให้แค่นำแนะนำว่าในการเอ่อ จำหน่ายกระเช้าเนี่ยไม่ควรจะเอาเปรียบผู้บริโภคก็คือต้องมีฉลากมีราคาที่เป็นธรรมและสามารถให้ผู้บริโภคสามารถเลือกดูสินค้าแล้วก็รับ อ่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยนำไปมอบต่อได้อย่างมีคุณภาพต่อไปอะครับ